สบายดี
สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อเช้านี่ก็ตื่นตั้งแต่เช้าเนาะไปหาเห็ดหมวยพี่น้องตั้งแต่
ตั้งแต่ตีสี่
ตีสี่ครึ่งเนาะ
อืม
เอาไปเฮ็ดป่วย เอาโทรศัพท์เยื่องเอาพี่น้อง
ทำอิดคิดว่า โอ้ คนมาหาหลายสิมีอยู่บ่น้องน้อยวะเนาะ
สิได้อยู่บ่วะ
อืมบัดแล้วพอได้จับเจือพี่น้องเอ้ย
ได้เต็มกระต่าแล้วก็เต็มถุงยางเลยพี่น้อง
พาเดียวหม่นบุป่าบุดงแบบบ่คิดชีวิตเลยมื้อนี้
นี่เฮาก็ได้แบ่งไปให้อันย่าน้องเพชรเนาะแบ่งให้ยายเบาพี่น้อง
กะซ้ำหนึ่งพุ่นใด
แม่นก็ซ้ำใหญ่หนึ่งเนาะเฮาไปหาได้กระต่าล้นกระต่านี่พี่น้อง
อืม
แล้วก็เต็มถุงยางเนาะ
แต่ละคนเพิ่นไปหากะ บางคนก็ได้ บางคนก็บ่ได้
แม่น
แล้วแต่ดวง
ดอกบานนี่เราสิเอาไว้นึ่งเนาะดอกจูมเราสิแกงพี่น้องแล้วก็สิเอาเมื่อฝากแม่หวาเนาะเอาเมื่อตอนแม่หวา
อันโทรหาแม่เมื่อกี้นี้แม่เฮาไปหาเห็ดได้ว่าซั่นเปิดกล้องมาแม่คิดว่าเห็ดปวกที่แท้เห็ดม่วย แม่ว่าอันหนึ่งมาฝากแม่แหน่เด้อเนาะ
อยู่ อยู่ทางเซโนบ่มีพี่น้องเห็ดหมวยเนาะมีแต่อยู่ท่าแขก
แม่นได้ เพราะว่ามักม่วยบ่มีสะหวันนะเขตคันสิมีก็มีแถวดง
เอาไปปลูกบ่ เอาไปปลูกบ่
บ่ได้เครือบักใหญ่
เอาหมากมันเด้
เนาะ
เอาหมากไปใส่ป่าไปโยนใส่ฝังใส่ อันนี้เฮาสิเฮาสิมาเหลาแกงพี่น้องแกงใส่ยานางเนาะ
เมนู เมนูมื้อนี้น้องน้อยอ่าจื้อบ่ได้เลยว่าเคยกินตอนใด หรือว่ายังบ่เคยกินบ่เห็ดม่วยนี่เนาะ
เคยกินแต่ยังน้อยเฮาแบบบ่อยากจื้อแต่ว่าน้องโตเกียวนะเคยไปหากับพ่อเนาะ
อืม หอมเนาะ
แต่ก่อนน่ะไปหาได้แต่ดอกบานกับพ่อเนาะแต่นี่ค่ะครั้งแรกเลยที่หาได้หลายแล้วก็หาได้ดอกจูมพี่น้องดีใจแบบคักขนาดเลย
น้องน้อยรู้แล้วเทคนิคการหาเห็ดม่วย โตเกียวจัดไป
ถ้าถ้าสิไปหาเห็ดหมวยก็คือไปหาอยู่เครือเครือหมากม่วยพี่น้องบ่อนใดที่มีเครือมันมีอันหมากม่วยก็คือมีเห็ดเนาะ
สิเข้าไปหา
หากองเครือ
สอบไปเข้าไปหาเห็ดม่วยแล้วต้องแหงนก่อนพี่น้องแหงนเบิ่งว่าเครือมันไปทางใดน่ะหมากมันไปทางใดแล้วเราค่อยลงมาวางหมากมันหล่นแล้วก็ไปปืดเบิ่งแล้วเห็นโลดนี้แบบนี้เลย
แม่น ดอกแข็งแข็งพี่น้องแกงแซ่บๆแม่นคือเห็ดปวกเป๊ะ
มองเผินๆนี่เห็ดปวกได้โตเกียวเนาะ เดี๋ยวเราสิอ่า
ส่วนรสชาติและเราตอนแกงจั่งมาฟังรสชาตินำกันว่ารสชาติเป็นจั่งใดพี่น้องเพราะว่าเราก็บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
เลาะ เอ้ยนางวะ
กินตั้งแต่ยังน้อยๆพู้น
คือเห็ดปวก
อืมเอื้อยนางว่าหวานๆว่าคือเห็ดปวกว่ะแต่ว่ากลิ่นอาจสิบ่คือเนาะกลิ่นเนาะ
เพิ่นกายไปกายมาเพิ่นก็โอ้ ได้หลายแท้เพิ่นว่าเพิ่นเข้ามาเบิ่ง
คนหาเต็มป่า
ไปหาอยู่ไสเพิ่นว่า
บางคนก็บ่ได้เนาะ
ไปหาอยู่ป่าครับผม
ไปหาอยู่ป่าครับ <laughs> พาเดี๋ยวเว้าหยอกกับน้องน้อยนะพี่น้อง สภาพมื้อเช้านี้ตื่นนอนแกะขี้ตาแล้วก็แปรงฟันแล้วก็ไปป่าเห็ดเลย
บ่ไหวเลย
สภาพหัวยุ่งหัวหยอง
อืม
ยุงก็หลายหลายพี่น้องห้อยในหน้าผากนี่หนามขูด
อืม
<laughs> น้ำขูดหน้าผากแสบๆนี่แสบหน้าผากเลย
พาเดี๋ยวตื่นเต้นแล้วได้เฮ็ดหลาย
บ่เคยได้หลายปานนี้จักเทื่อ
เฮาสิเหลาท่าแล้วก็ถ้าเอื้อหมีมาจะพากันแกง
แม่น
ส่วนไอ้นางน่ะเพิ่นไปเวียกเพิ่นพี่น้องเพิ่น
แม่น
มาแล้วก็หัวยุ่งหัวหยองแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็ไปเวียก ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรา
เพิ่น ไปส่งของเนาะพี่น้อง น่าจะไปส่งไข่ลูก
แม่น
ส่วนเอื้อยหมีเพิ่นกำลังสิออกมากินแกงเห็ดหมวย
เห็ดหมวย เห็ดหมวยหมากมันก็หลายๆท่านอาจสิยังบ่เคยกินเนาะเพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่รู้หั้นนะว่าหมากมันกินได้ ส่วนน้อยส่วนอันส่วนน้อยสิเป็นอัน ประมาณแบบพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะเพิ่นสิรู้คนสมัยแต่กี้หั้นนะคือแม่ของน้องน้อยนี่แหละเพิ่นก็รู้
คือแม่ว่าเพิ่นพากินตอนยังน้อยเนาะ
ถามว่าแซ่บบ่กินน้อยหั้นกินได้แต่กินหลายนะมันเลี่ยนหมากมันก็ห่อยๆอยู่เนาะตะเกียเนาะ
แม่นหมากดกดก
พอสิเป็นอันเป็นหมากไฟนี่ก็บ่ได้คัน
คล้ายๆอัลมอนด์เลย
คันเป็นหมากไฟผัดบ่มีเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
มีดอกบานใส่อันนี้
เป็นหมากม่วยอะดีแล้ว
ดอกบานใส่นี่ร้อยหนึ่ง
น้องน้อยยังบ่ได้อาบน้ำพี่น้องกาเฮ็ดเวียกแล้ว
น้องโตเกียวมาแล้วก็ไปอาบน้ำเลยพี่น้องเพราะว่าสภาพบ่ไหวหัวหยุ่งหัวหยองแม่น
คันไข้ ตอนขี่รถมานะพึ่งวึ่งขนาดน้องน้อยอยากหัวเลย
น้องน้อยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> น้องโตเกียวใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ใช่จ้า
เพราะว่าพี่น้องสภาพแบบหัวหยุ่งหัวหยองออกจากป่าเฮ็ดเนาะ
คันอยากรู้ว่าเป็นโตเกียวแท้บ่ต้องอ่าถ้าเห็นโตเกียวต้องเห็นน้องน้อยถ้าเห็นน้องน้อยคือเห็นโตเกียวก็คือตัวแท้ถ้าเห็นเดี่ยวๆแล้วบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
นี่พี่น้องทางเมืองท่าแขกเนาะเพิ่นสิรู้เฮ็ดหมวยพี่น้องอยู่ท่าแขกนี่น่าจะมีหลาย
อืม
ฝนตกเฮ็ดออก มื้อแลงนี่ก็ออกอีกนี่พี่น้อง ออกตลอด
ทวิตน้องน้อยเหงานอนไปหาเห็ดมันบ่มันวางป่าตัวหนึ่งแล้วมันมันบ่ค่อยมันบ่ค่อยหมานโอ้ยอยากนอนเด้ว่าเมื่อนะเมื่อนะไปแล้วไปเห็นอันอีกป่าหนึ่งป๊าดโตบ่อยากเมื่อบ่อยากเมื่อแล้ววะ
จนตื่น
สิพาไปหาเห็ดไปขายว่าซั่น
จนตื่น เอ้อนางว่าเพิ่นขายโลกิโลละห้าร้อยบ่นี่ห้าร้อยบาทบ่
แม่นบ่
เดี๋ยวลองถามเอ้อนางอีกพี่น้องเลยคือเอ้อนางว่าว่าเพิ่นขายกิโลละห้าร้อย
บ่ว่า
แต่ว่ามันก็บ่ได้หนักใดพี่น้องบ่ได้หนักแรงบ่ว่าบ่ว่าเบิดนี่ห้าร้อย
อืม อืมแท้บ่
มันแบบเบา
เราเหลาเห็ดแล้วเราก็สิเอาไปล้าง ล้างแล้วก็ไปแกงเนาะพี่น้อง คือสิแซ่บคักขนาด
แกงใส่น้ำยานางพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้
ไปเอาไปล้างบัดนี้
ไป
ตอนนี้ก็ฝนตก นี่บรรยากาศดีขนาดเลย
เฮาก็ค้างน้ำยานางไว้เพื่อใส่แกงเห็ดพี่น้อง น้ำร้อนเฮาก็สิเอาเห็ดลงไปเลยบัดนี้ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันเนาะมื้อนี้ แกงเห็ดแกงเห็ด แกงเห็ดม่วย
เห็ดห้วย
ม่วย
เห็ดหยังวะ เห็ดม่วย
เห็ดม่วยภาษาไทยเห็ดม่วยเห็ดม่วยม่วย
เห็ดม่วย
ใครเคยกินก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะพี่น้องป้าวันนี้เราก็สิมาใส่ผักติ้วกันเลยพี่น้อง นี่ผักติ้วเอื้อนางเก็บมาอ่อนๆเลย นี่อันนี้ก็สิมาปรุงแป้งนัวปลาแดกกันเลยเนาะ อืมผงชูรส ลงไป วันนี้ก็สิใส่ปลาแดกพี่น้อง
ใส่ปลาแดกลงไปเลย ปลาแดกเพิ่นว่าโอ้คือใส่หลายแท้ว่าซั้นเนาะ เป็นปลาแดกที่บ่เค็มปานใดพี่น้องเอ้ย
เราเอาน้ำร้อนใส่กินปลาแดก
อืม <laughs> อันตองปลาแดกก็ได้เนาะ
ตื้นขนาด เอามาป่นน้ำมาตองลงเนาะ
ใส่ปลาแดกลงไปเลย ปลาแดกเพิ่นว่าโอ้คือใส่หลายแท้ว่าซั้นเนาะ เป็นปลาแดกที่บ่เค็มปานใดพี่น้องเอ้ย
เราเอาน้ำร้อนใส่กินปลาแดก
อืม <laughs> อันตองปลาแดกก็ได้เนาะ
ตื้นขนาด เอามาป่นน้ำมาตองลงเนาะวันนี้น้องโตเกียวกับที่มาใส่ข้าวเบื่อเลยพี่น้องป๊าดตกเป็นตาแซ่บขนาด หอมปลาแดกขนาดเลยพี่น้องเลย หิวข้าวได้บัดนี้ <laughs> แกงยังบ่แล้วก็หิวแล้วเนาะ นี่พี่น้อง วันนี้ก็สิปิดฝาไว้เฮ็ดเพิ่นสุกเนาะ นี่ก็ผักอีตู่เฮาพี่น้องนี่หอมๆเลยมื้อนี้ นี่ ให้หม้อเพิ่นพดบัดนี้เนาะ
แกงเห็ดหมวยเราก็สุกแล้วเด้อ หอมขนาดเลย ดอกใหญ่ๆเลยเนาะ เวลาเราแกงแล้วดอกเพิ่นสิบ่แตกหั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวน้องน้อยสิเอาผักอีตู่เนาะลงไปเลย แล้วก็ปรุงให้มันเย็นจักหน่อยแล้วเราก็ตักไปกิน เป็นตาแซ่บแท้ๆเนาะ นี่
ตอนนี้แกงเห็ดน้องโตเกียวกันแล้วไปเค็มหอยแล้วพี่น้องนี่ป๊าดโตคือแกงเห็ดปวกเลยพี่น้องมาเฮาสิมาตักลงมือกินข้าวเที่ยงกันเลยพี่น้องมื้อนี้แซ่บๆนำกันเนาะมากินนำกันพี่น้อง เอฟ ซี อืมเป็นตาแซ่บขนาดเลย
อืมอืมอืม
ตอนนี้เฮากะแกงแล้วแล้วพี่น้องมาบวกกับน้ำพริกปลาทูเอ้ยมีเพิ่นเฮ็ดสู่กินมื้อนี้พี่น้องวิธีทำก็ไปเบิ่งได้ที่ช่องลุงรัศมีสาวลาวเซโนเลยพี่น้องวิธีทำของเพิ่นเนาะน้ำพริกนี่ป้าน้ำพริกเป็นตาแซ่บ
โอเค น้ำพริกปลาทูเฮาบ่ได้เอาอันบ่วงมาอีกต่างหากนั่นล่ะนี่ตักน้ำ
น้ำพริกปลาทู
ลงมือเลยจ้า
พริกเนาะ
เอาอีกบ่เบิ่งเพียง
คือเห็ดปวก
คือไอ้นางเว้าเลยเนาะเอ้ยนางว่าคือเห็ดปวกพี่น้องเดี๋ยวลองซีเบิ่งดอกเห็ดก่อนบ่ได้กินโดนแล้ว
คือเห็ดปวก อืมอืมอืมกรอบๆเนาะ
อืม
แซ่บเลย
หวานหวาน
อืม
อืม
คือเห็ดปวกเลยพี่น้องแก้ขัดได้
อืม
แบบ
ถ้ารับตากินเนาะแม่นแต่ว่ากินน่ะบ่แม่น
อืมแต่ว่าเพิ่นสิบ่หวานส่ำเห็ดปวก
อืม
หวานหน่อยหนึ่ง
อืมตักน้ำพริกมาใส่ข้าวเลย
อืมกินข้าวสวยมื้อนี้
อ่ะปลาทูละ
อืม
อืมผักอันบ้วงมีประโยชน์พี่น้องกินแล้วนอนหลับดีแม่ว่าเพิ่นบอก
ปลาทู ปลาทูแซ่บขนาดมันหิวข้าวเพื่อจะได้กินข้าวจนมาสามโมงแล้วนี่ตอนนี้แม่นบอก
บ่ายโมงห้าสิบเอ็ด
อืม
สองโมงยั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 งเก้านาทีแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยนางเพิ่นน่ะจงไว้ให้เพิ่นอยู่เนาะเพิ่นไปเวียกพี่น้อง
เรียกหลายขนาดเออนาง
เวียกหลายเอ้ยนางแล่นพุ่นแล่นพี่พี่น้องเอ้ยอืม
อื้อหือ
ยอดน้ำพริกกะปิกะแซ่บ
อืมปลาทูแซ่บ
ไปหาตอนเช้าได้กินตอนเที่ยง
แม่นไปหาแต่ตีสี่
อืม
มื้อนี้ก็ว่าสิไปอีกแต่ว่าบ่มีเวลา
คันบ่คำก่อน
แม่น
อืม
แซ่บขนาดพี่น้องมึง
แซ่บเนาะ
อืม
แกงเห็ดเนาะ
หนึ่งมาฝากแม่บาแม่บาอยู่บ้าน
ปีนี้มาหาเห็ดที่ฝั่งไทยเนาะ
แม่น ได้หลายขนาด เพิ่นว่า บ่แม่นคนบ่กินบ่ว่าซั่นเพิ่นก็กินคือกันพี่น้องฝั่งไทยอยู่นครพนมนี่เนาะ
เพิ่นยังมัก
เพิ่นว่าโอ้ยสิได้พอแกงอยู่บ่หายากเติบได้พี่น้อง เพราะว่าคนหลายเนาะ แบบบ่พอกันหั้นนะ
อืม เผ็ดกับฮ้อน
เมื่อถามเอื้อนางว่าเพิ่นขายกิโลจักบาท
ลืม
คือว่าเอื้อนางว่ากิโลห้าร้อย
อืมบ่แม่น
แม่นบ่
บ่แม่นบ่
คือว่ามันไผวาวานอยู่ว่าเอ้ยนาง
เห็ดปวกแพงกว่านี้ได
เฮาเห็น เฮ็ดหมวยว่า
เห็ดปวกแพงกว่านี้เห็ดหมวยบ่รู้เท่าใด
เออเฮ็ดปวกแพง
ประมาณลงสองร้อยสามร้อยบ่
เฮ็ดปวกสี่ห้าร้อยพู้นแล้ว
เห็ดเพาะยังโลแปดร้อย อยู่อัน ตลาดนัดท่าพนมไทยลาวนะพี่น้อง
เฮ็ดหมวยนี่อาจสิบ่ฮอดพุ่น
บ่ฮอด
ประมาณร้อยห้าสิบ
อืม แต่ว่าแซ่บคือกัน
เฮ็ดส้มน่าสิแซ่บ เฮ็ดส้ม ส้มส้มเห็ด
อืมอืมอืมนึ่งแล้วเอามาเฮ็ดเนาะ
แม่นแม่ว่าเพิ่นบอกอยู่ หนึ่งแล้วก็เอามาใส่เกลือเป็นนัวใส่กระเทียมใส่ข้าวเนาะ
แม่ไม่เคยเฮ็ดอันส้มเห็ดปวกเด้อมีแซ่บแซ่บ
บ่
แซ่บได้ ต้มไข่มดก็แซ่บไข่มดไห้
อืม
ตะกี้พอเอาไปหา
แจ่วกะปิเผ็ดๆ
อืม พริกขี้หนูสวน
บ่ไหว
<laughs> ตำเท่าไหร่ก็เผ็ดเนาะ
เผ็ดโพดกินบ่ได้อากาศร้อน
ตอนแรงๆนี่กิน
ผักบวงกับตำลึงเนี่ยพี่น้องอยู่แถวริมโขงนี่หลายเนาะ มีประโยชน์
เติมข้าวอีกแล้ว
เก็บเอาตามธรรมชาติเลยผัก ปลอดสารพิษ คนชื่อว่า สมพอจังหุ่นดีเนาะ กินแกงเห็ด กินหนึ่งผัก กินน้ำพริกปลาทู
ข้าวเที่ยงได้กินตอนสองโมง
แม่น กินแบบนี้นี่บ่ตุ้ย ไม่อ้วน กินปานคนลดน้ำหนัก
อืม เผ็ดกับฮ้อน
อืม น้อยปลาทู โปรตีนนะ
อืม
โปรตีนจากปลา
โอเมก้าเนาะ
โอเมก้าเกลือ <laughs> แซ่บได้ปลาทูเลยค่ะ
อืม
เนาะ แซ่บขนาดเลยพี่น้องมื้อนี้เนาะ มีหลายอย่างมีทั้งน้ำพริกปลาทูแกงเห็ดเฮาก็เลยบ่เบิดแต่ว่าแซ่บแฮงแกงเห็ดเฮาเพราะว่าบ่ได้กินหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย
แบบไร อืม อืม เฮาก็สิจงไว้กินอีกพี่น้องนี่
แม่น สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปเอาเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย